จุดเริ่มต้นในการลงทุนหรือว่างบประมาณในการกว่าจะมาเป็นฟาร์มน้องริชาทุกวันเนี้ยหมดเยอะไหมคะเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านหรือหลายๆคนที่อยากมีความฝันเหมือนเสี่ยหลายเอ่อซุ้มน้องริชาอาจจะเป็นเอ่อซุ้มไอดอลให้ใครหลายๆ
อ๋อ
อาเป็นแบบ
คนบางคนก็
อ๋อ
อย่างเป็นแบบอย่าง
มีความฝันเป็นแบบอย่างที่จะ
<chuckles>
อ๋อ
อยากมาถึงจุดนี้เหมือนน้องริชาช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ไม่ไม่ไม่มีทุนครับทุนทุนไม่มีครับ
อืม ก็ไม่มี
นี่
อ๋อ
สร้างมานี่แต่ก่อนเป็นสังกะสีนิดเดียวเองครับเป็นแค่สังกะสี
อ๋อเริ่มต้นจากสังกะสี
ครับ
อ
ครับ
ทำมาเรื่อย
ืม
ๆ อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ครับมันอยู่ที่เรามันอยู่ที่คนเลี้ยงครับการคัดไก่ทีนี้ถ้าคนเลี้ยงคัดไก่ดีแล้วก็เลี้ยงดีเปรียบดี
อ๋อ ค่ะ
อืม
ไปที่ไหนคนก็ติดตามครับ
อ๋
พอคนติดตามปุ๊บ
ใช่ๆ
อ
พอเราไปชนปุ๊บเดิมพันเนี่ยเดี๋ยวคนเขาก็อยากลงด้วยครับถ้าเรามีแต่ชนะชนะเดี๋ยว เอฟ ซี ติดตามเองครับทีนี้มันก็
เหมือน เหมือนคัดคัดไก่ผ่าน
ชาติใครผ่านเปรียบเปรียบดีเลี้ยงดี
คัดไก่เก่ง ใช่
อืม
ใช่ครับ
พอเราเอาไปออกใช่ไหม
ใช่ครับ
พอชนะมาใช่ไหมอ้าวเขาก็อยากรู้แล้วไก่ตัวนี้ชื่ออะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มาจากซุ้มไหนอ่าก็เริ่มมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีมีคนรู้จักคนเริ่มติดตามมากขึ้นก็จะ
ใช่ครับ
ต้องมีฝีมืออะไร
ใช่ก็คือ
ใช่ครับ ทีนี้
อยู่ที่น้ำเลี้ยง
ต้องรักจริง ๆ
ใช่ครับแล้วเดิมพันเนี่ยครับไม่ต้องไปแบ่งใครแล้วครับเดี๋ยวเขาขอแบ่งเองครับ
เลยอยู่ที่ อ๋อ
ถ้าเราถ้าเราทำแบบว่าแข็งแกร่งในตัวเรานี่เราคนติดตามเองครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ก่อนเป็นซุ้มสังกะสีเล็กๆครับทีนี้เริ่มชนมา
ค่ะ
ลงเรื่อย ๆไหมคะ?
ชนมาก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับ
ทำไปเรื่อย
ไม่ลงทุนครับเอาเงิน
อ๋อ
ก็ขยายไป
ที่เงินที่เล่นที่ชนะทำไปเรื่อยทำแล้วไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้เงินลงทุนครับแล้วก็ขายลูกไก่ขายอะไรทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยครับ
ค่ะ ค่อยๆปั้นมาค่อยๆสร้างมาค่ะ
ใช่ครับค่อยๆปั้นนิดเดียวครับ ไม่ได้ทำแบบว่าเอาลงเงินมาลงทุนอะไรครับแต่ก่อนมันเป็นเล็กๆเลี้ยงเล็กๆธรรมดาในป่าธรรมดา
อ๋อก็คือ ถ้าถ้าเป็นภาษาบ้านเราเหมือนขยับจากการตีพันร้อยตี
ใช่ใช่ครับ
อืม
มามาเรื่อยๆ
ขยับไป
ใช่
ปั้น
เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ปั้นขึ้น
อา มัน
ครับ
เรื่อยๆ
มันต้องแบบนี้อยู่แล้วเนาะอา
อ่า
ครับ
ขยับไป
อ๋อค่ะ
ทีนี้พอเราชนะตัวเก่งๆดังๆปุ๊บเราทำได้ปุ๊บวันนี้คนก็ติดตามเอฟซี
เรื่อย ติดตามเราแล้วว่าเฮ้ย
ค่ะ
แล้วเดิมเดิมพันตีเยอะเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอาเงินไหนมาลงมีเงิน
เก่งจัง
เอฟ ซี กันนะครับ
อื
เอฟซี
อืม
มคนที่เขาอยากร่วมด้วยเขาชื่นชอบในการ
ครับ มีความ
เพราะเขา
ใช่ครับ
อ่าเลี้ยงของเราแล้ว
ติดตาม
ใช่ใช่
เขามั่นใจ
ก็การคัดไก่ของเราใช่ความมั่นใจใช่ที่ทางซุ้มน้องริชาสร้างให้เอ่อ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอฟซี
เนี่ย
นะคะ
นี่นะครับที่มาของคำว่าไม่มีตังค์ก็ชนได้ครับ
อา
ค่ะ
ไม่มีตังค์ก็
<chuckles>
อ๋อก็คือ
ชนได้
ของจริงค่ะ ของแท้ <chuckles>
ใช้เวลาเนาะเสียหลายทุกอย่างใช้เวลาค่อยๆ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่ครับ
ใช่ มันต้องใช้
เป็นค่อยๆ
ใช่ครับ
เวลา
ไปใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็
อ๋อ
ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องใจรักด้วยแหละถึงจะ
ใช
ใช่ครับ
ทำได้ ต้องต้อง
่
มันใช้เวลาจริง
อันนี้ก็เป็นความรู้หรือแนวทาง
ใช่ครับ
อีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่มีความฝันอยากจะมีฟาร์มมีซุ้มนะคะก็สามารถเริ่มต้นจากการปั้นไก่ตัว
ใช่ครับ
อืม
หนึ่งอ่าคัดไก่ด้วยน้ำเลี้ยงเลี้ยงให้ดีๆแล้วก็แบบว่าเหมือนคัดไก่ผ่านอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ